ทุกคนเรามันทอดเกี๊ยวนะคะ น่ากินไหม ทอดเองทอดเองน่ากินมากๆนะคะ ที่เรานั่งหั่นเมื่อกี้ไงแล้วเราก็เอามาทอดนะคะแล้วเราก็ เอามา จัดเก็บนะคะ ตรงนี้มันไม่ใช่ห้องครัวนะทุกคน มันไม่มีลมไงก็เลยเอาแก๊สมาใส่ข้างในนี้ยังไม่เสร็จนะคะตรงนี้ แล้วก็ เราก็จะเอาไปบรรจุภัณฑ์นะคะแล้วก็โรยผงปาปริก้านะคะเพื่อความนัวนะคะ เราขาย เรียกว่าแก้วละ10 บาทค่ะแก้วประมาณแก้ว22 ออนซ์ใหญ่ อร่อยนะ อุดหนุนได้นะคะ10 บาท กรอบมาก ทอดเองทำเองขายเองเอ้ยไม่ได้ทำเองนะ <laughs> ทอดเองขายเองนะคะ ออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำการแพ็คใส่เลยใส่แก้วเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเกี๊ยวทอดลงใส่ผงปาปริก้านะคะ10 บาทนะคะทานเป็นอาหารว่างหรือทานเป็นขนมอะไรก็ได้นะคะได้หมดนะคะอร่อยมากๆ